สวัสดีค่ะ มาพบกับเต๋าอีกแล้วนะคะ วันนี้เต๋าก็ขอมาพูดความในใจนิดนึงนะคะ กับผลการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบ ที่ฟลอริดาไมอามี่นะคะ ที่ Amanda ตัวแทนประเทศไทยของเราเข้าร่วมประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบ นะคะ ก็ หลังจากที่ได้ดูวันนี้เนี่ย ในความรู้สึกของของเราเองเรารู้สึกว่า ไทยเราไม่ควรจอดแค่ top สิบ ไม่ควรจอดแค่ top สิบ และไม่ควรจอดแค่ top ห้า ถ้าเข้าไปยังไงก็ทะลุจนถึงได้สวมมงกุฎแน่นอน อันนี้รับประกันได้ ก็ค่อนข้างที่จะ fail นะคะกับผลการประกวดวันนี้ คือเราเองเราไม่ควรจอดแค่ตรงนี้จริงๆ ด้วยหลายๆอย่างเนี่ยมัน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 พร้อมพร้อมมากกว่าทุกปีนะคะ ก็อย่างที่บอกว่า Amanda เองเนี่ยคือผู้หญิงอีกหนึ่งคนที่เตรียมตัวค่อนข้างดีมากกับการประกวด ส่วนตัวเราไม่รู้นะคะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นในเชิงธุรกิจหรืออะไรเนาะ แต่เราแค่อยากจะบอกว่าคือถ้าคุณตัดสินอย่างเงี้ย you are not fair. Do you know right now Miss Grand International is the best beauty pageant and fair more than Miss Universe ต้องใช้คำนี้ นะคะ อันนี้พูดจริงๆ ทีนี้เรามาดูกันว่าตัวแทนห้าคนที่เข้าไปตอบคำถามดีไหม อันนี้ขอพูดตรงๆว่าไม่ได้ดู เพราะพอ Amanda ไม่เข้ารอบปุ๊บก็คือปิดเลยนอน เพราะเรารู้สึกว่าโอเคไม่แฟร์และไม่แฟร์ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องดู ไม่จำเป็นที่จะต้องสนับสนุน แล้ว เราแค่รู้สึกว่า Amanda พลาดตรงไหนอะถ้า Amanda พลาดเดินสะดุดล้มหัวขมำรอบชุดว่ายน้ำโอเค พอไหว หรือว่า Amanda เหยียบกระโปรงตัวเองชุดขาดอย่างนี้โอเค อันนี้ก็คืออีกเรื่องหนึ่ง เพราะ Amanda ไม่ได้พลาดตรงไหนเลย เราในนามตัวแทนของคน คือประชาชนคนไทยที่เป็นพอไหว หรือว่า Amanda เหยียบกระโปรงตัวเองชุดขาดอย่างนี้โอเค อันนี้ก็คืออีกเรื่องหนึ่ง เพราะ Amanda ไม่ได้พลาดตรงไหนเลย เราในนามตัวแทนของคน คือประชาชนคนไทยที่เป็นสิ่งที่เป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่าสิ่งที่กอง Miss Universe ฉลาดคืออะไรรู้ปะเขาใช้ฐานแฟนคลับของเวียดนาม ฟิลิปปินส์ กองเชียร์ไทย หรือว่ากองเชียร์ลาวพม่าอะไรต่างๆ ที่มีฐานแฟนคลับเยอะ แล้วก็สนใจการประกวดนางงามค่อนข้างมาก เห็นไหมเขาไม่ได้เหลียวแล China เพราะว่า China คือประเทศที่เขาไม่ได้สนใจการประกวดนางงามอยู่แล้วนะคะ เป็นการล่อเหยื่อเรา จริงๆแล้วว่าถ้าคุณให้มงเราแล้วมันจะทำให้ฐานแฟนคลับเหนียวแน่น แล้วเขาก็ รักกองประกวด Miss Universe มากยิ่งขึ้น อันนี้ใครเห็นด้วยมั้ง คือตัวของเต๋าเองแต่แค่รู้สึกว่าถ้าให้มงมายังไงคุณก็ ไม่พลาดอยู่แล้ว เอาง่ายๆดูนะ เปียกับแคท คุณให้มงสอง คุณให้มงสองมงกับฟิลิปปินส์ เชื่อป่ะตอนนี้คนสองคนคนนั้นทั้งแคทแล้วก็เปีย คือนางงามจักรวาลที่เรียกได้ว่ายอด follow ไม่ใช่น้อยๆเลยนะ เป็นนางงามที่มียอด follow ไอ จี เยอะมากเป็นสิบล้าน คุณคิดดู แต่ข้อคิดอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะการที่เขาให้เม็กซิโกมงเนี่ยด้วยระยะเวลาไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงปีปีปลายปีก็จะมีการจัด Miss Universe สองพันยี่สิบเอ็ด มันเหมือนเป็นการเอ่อให้ปลอบใจลาตินเพราะว่าลาตินไม่ได้นานแต่เผอิญปีนี้เป็นปีที่เราได้ตัวแทนที่ พร้อม ซึ่งเราไม่รู้ว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยปลายปลายปีเนี้ยจะมีใครที่พร้อมกว่านี้ไหม นึกออกปะ แล้วคำถามทุกคำถามที่ถามในรอบห้าคนสุดท้ายที่ดิฉันได้ไปอ่านมาเป็นคำถามที่เข้าปาก Amanda หมดเลย มั่นใจว่าถ้า Amanda เข้าไปตอบหยิบไมค์ตอบปุ๊บคือ outstanding แน่นอนมงแล้วก็มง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 คือใช่ปะมงวางอยู่บนหัว Amanda แล้ว แต่พอลล่ามันหิวเงินไงกอง Miss Universe มันหิวเงิน มันเลยทำให้ มันทำกับเราแบบนี้ ซึ่งเราในฐานะคนไทยเราแค่รู้สึกว่า เออทำไมวะ ขนาดปีของฟ้าใสอ่ะ คือว่าอกหักแล้วนะ นี่อกหักซึ่งวันนี้ก็เต่าก็โอเคช่างมันจบไปเพราะยังไงเราก็ไม่สามารถที่จะประกวดใหม่ได้อยู่แล้วเต่าก็อยากให้กำลังใจ Amanda นะคะก็ให้กำลังใจ Amanda มากๆ Amanda ทำดีที่สุดแล้วทำดีมากๆจนใจเรารู้สึกว่าเออมันนอยแต่แค่ว่าเออ Amanda ทำดีมากๆแล้วว่ะแล้วก็อยากให้กำลังใจไปถึงกอง ที พี เอ็น นะคะ ที พี เอ็น เข้ามาทำ Miss เอ่อ Miss Universe Thailand ได้สองปีนี้ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีมากๆซึ่งเชื่อว่าตัวแทนที่จะมาประกวดในปลายปีก็จะเป็นตัวแทนที่ว้าวอีกคนหนึ่งมากๆที่จะเป็นตำนานมากๆนะคะก็ อยากให้กำลังใจแล้วก็ให้พัฒนาไม่ใช่พัฒนาสิสู้ต่อไปเพราะยังไง เอาเถอะเอ่อกอง ที พี เอ็น ได้เขาเรียกอะไรได้ลิขสิทธิ์การประกวด Miss Universe Thailand การเป็น National Director เนี่ย ไม่แน่ใจว่าห้าปีหรือเท่าไหร่นะคะแต่ว่า เชื่อว่า ที พี เอ็น จะสามารถคว้ามงได้อย่างน้อยๆหนึ่งมงแน่นอน นะ ตอนนี้คือพอลล่ามันแก่ค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่พอลล่าฉลาดคืออะไรรู้ป่ะพอลล่าเอาไทยเข้า top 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 บ่อยๆเลี้ยงไข่แรงมากเลยนะแต่เมื่อเทียบกับ Miss World Miss World ถ้าหล่อนส่งไม่เก่งจริงฉันก็ปัดอย่างนี้เลยปัดเลยแต่ถ้าหล่อนส่งเก่งจริงเนี่ยก็เหมือนนิคลีนจำได้ป่ะนิคลีนก็คือจะเข้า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 เลยอย่างเงี้ยเออ ดังนั้นก็ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วค่ะยังไงก็ฝากทุกๆคนด้วยนะคะก็เราก็เป็นกองเชียร์ที่ดีกันต่อไป ดิฉันก็ไปคอมเมนต์มาว่า Miss Grand Miss Grand International นะคะ is the best beauty pageant and fair more than Miss Universe นะคะ โอเคช่างมันเชียร์กันต่อไปยังไงวันนี้นะคะเต่าก็ฝากให้ทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งให้กับเต่าด้วยนะคะแล้วก็เต่าก็จะมาทำถ้าชอบนะคะก็ฝากคอมเมนต์แล้วก็เต่าจะมาทำคลิปการประกวดอย่างนี้อีกเต่าอยากทำ reaction มากแต่ว่าทำไม่เป็นโง่มากเดี๋ยวศึกษาแล้วก็ทำเป็น recap การประกวดนางงามต่อไปนะคะยังไงวันนี้เต่าก็